พามากราบสักการะองค์พระพุทธรูป ปูนปั้นสีขาวนวลปางนาคปก เก้าเศียรครับผม
องค์พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ที่วัดมณีชลขัณฑ์ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับผม
สวยงามมากครับผมองค์พระสูงราวๆ 25 เมตรครับ
อยู่ริมแม่น้ำเลยครับมองเห็นแต่ไกลเมื่อขับรถผ่าน
จะพาเพื่อนๆรับชมความสวยงามโดยรอบเลย ประดิษฐานอยู่หน้าวัดนะครับ ด้านหลังเป็นต้นโพใหญ่
เพื่อนท่านใดผ่านมาแวะมากราบสักการะองค์พระท่านได้ครับผม อยู่ใกล้กับ
ที่บริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดลพบุรีครับผม ด้านหลังองค์พระปางนาคปกเป็นต้นโพใหญ่นะครับผม มีพระพุทธรูปปาง ต่างๆประดิษฐานอยู่ภายใต้ต้นโพครับ สวยงามมากครับผม
แสงแดดจากพระอาทิตย์ที่ส่งมากระทบกับองค์พระในแต่ละมุมจะสะท้อนแสงออกมา เพราะว่าองค์พระเป็นสีขาวนวลแต่ละมุมแสงสีสวยไม่เหมือนกันเลยครับในแต่ละช่วงเวลาสวยมากครับ
พาเพื่อนๆรับชมครบรอบแล้วครับ
มาสักการะองค์ท่านกันครับผม